สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพังดวงดาวของเรานะคะ มาทำงานนะคะ เพื่อที่จะมาแลกน้ำนะคะ แล้วก็มาแลกชาร์จชาร์จไฟนะคะ เรื่องน้ำนะคะ ล้างถังด้วยค่ะคุณพ่อนะคะ เอาไปให้พี่ดวงดาวได้ทานค่ะนะคะ นี่นะคะร้านค้าที่เรานะคะ จะมาล้างถ้วยล้างจานนะคะทำความสะอาดแลกกับการชาร์จไฟนะคะ นี่นะคะ มาช่วยคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะคะท่านใจดีตอนนี้กำลังวุ่นๆอยู่นะคะนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังวุ่นๆอยู่นะคะ นี่คุณแม่นะคะท่านใจดีนะคะ ครอบครัวของท่านนะคะนี่ครอบครัวของท่านหมดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะนะคะ ติดตามนะคะ ช่องพังดวงดาวของเราเป็นกำลังใจให้กับช่องพังดวงดาวของเรากันได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ นี่นะคะทำสิ่งไหนที่พอทำได้นะคะ เราก็จะทำเพื่อพังดวงดาวนะคะ สิ่งไหนที่พอเราจะทำช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาเอาน้ำนะคะ เพื่อที่จะไปใส่ถังไปข้างในบ้านเรานะคะ แล้วก็มาทำงานนะคะ ที่นี่แลกกับการเอาน้ำนะคะ แล้วก็มาขอแกนะคะ ชาร์จไฟนะคะนะคะ พบกันนะคะในโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้กับช่องพังดวงดาว สาธุบุญกับทุกๆท่านค่ะ